สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณย่าพาชิมนะคะ คลิปนี้คุณย่าพาทุกๆท่านนะคะ มาชมวัดอุโมงค์ค่ะ วัดอุโมงค์นะคะอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นวัดเก่าแก่ค่ะ ซึ่งมีประวัติมายาวนานนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณย่าก็เลยถ่ายทำมาให้ทุกๆท่านได้รับชมนะคะ และมาเยี่ยมชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโบราณสถานอีกมากมายให้เรารับชมนะคะ พร้อมทั้งสักการะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไปด้วยกันนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปสำหรับวันนี้คุณย่าขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ